สวัสดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ นี่อันนี้เช่ามาจาก FC นะครับส่งมาขายนะฮะ เป็นพระบุเงินนะครับสมัยอยุธยา นะอันนี้เป็นเงินหุ้มอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งชั้นนะฮะรอบนอกนะ เป็นพระบุเงิน ด้านในนี่ มองไม่เห็น ด้านใน ข้างนอกเนี่ยเป็นเงินหุ้มนะเป็นเงินหุ้มทั้งหมดเลย องค์ก็ ประมาณสูงประมาณ2 นิ้วครึ่งได้นะครับ เอา900นะฮะ900 บาท ปิดตา หลวงพ่อสังนะครับวัดนากันตมนะครับ ตาหลวงพ่อสังวัดนากันตม อุดกิ่ง หลวงพ่อสังวัดนากันตม เป็นพระหล่อ ประกบ หลวงพ่อสังวัดนากันตม 1,000 บาทนะครับหลวงพ่อสังวัดนากันตม 1,000 บาท ปิดตาหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสนะครับเนี่ยเจอที่ ศูนย์ราชการนะงานประกวดองค์เปิดกัน 3,000 นะผมก็งงเลย พระเล่นกันขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ได้ จาก ลูกค้านะครับ เอา 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาท ปิดตาหลวงพ่อคงวัดวังสับพรสเนื้อใบลานนะดูง่ายนะครับ ดูง่ายสวยๆเอา 1,600 รับเสด็จหลวงพ่อคูณ อแตกนิยมนะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณอแตก รับเสด็จหลวงพ่อคูณอแตก เอา900นะ900 บาท อะไรเข้าตา เต่าเนื้อเงินเลี่ยมเงินนะครับเต่าเนื้อเงินเลี่ยมเงิน หลวงพ่อยอดนะวัดตะคอนะครับรุ่นสุขใจ เนื้อเงินเลี่ยมเงิน เลขโค้ด30เท่าไหร่เนี่ย เลขโค้ด37นะครับ37เนื้อเงินเลี่ยมเงินนะฮะเลี่ยมเงิน1,000 กว่าบาทนะฮะเอาสัก900แล้วกันนะ900จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับจระเข้ โค้ดเดียวนะเป็น รุ่นแรกนะฮะโค้ด2โค้ดจะเป็นทบนะฮะนี่เป็นโค้ดแรก โค้ดเดียวโค้ดอุนะครับตัว สภาพสวยเลยเงาวับเลย สภาพสวย จระเข้หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะฮะ 2,000 บาทนะครับเลี่ยม3ห่วง 2,000 บาท นะ ให้ดูของแรนะฮะของแร limited นะตะกรุด ประมาณ5นิ้วนะครับตะกรุด5นิ้ว หลวงพ่อปานนะวัดคลองด่านนะหรือวัดบางเฮียนะครับ หลวงพ่อปาน ตะกรุดมาพร้อมบัตรรับประกันสมาคมนะครับเครื่องรางเนี่ย ถ้าไม่ออกบัตรเนี่ยไม่ค่อยอยากจะ ขายเลยนะถึงจะแท้นะเพราะว่า บางคนเขาดูไม่เป็นในเครื่องรางไม่จบเนี่ยต้องมีบัตรรับรองจากสถาบัน นะถึงจะเล่นง่ายนะครับ หลวงพ่อปานนะฮะ ตะกรุดหลวงพ่อปาน นะวัดบางเฮียนะครับวัดคลองด่าน 2420 ถึง 2453 นะ ถ้าเขี้ยวเสือเนี่ยถ้าเป็นเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานเนี่ยคุยกันหลักหลายล้านนะครับตะกรุดเนี่ยสวยๆก็ หมื่นปลายๆได้นะแล้วแต่มือ ตะกรุดหลวงพ่อปานดอกนี้นะครับเจ้าของเนี่ย เช่ามาเนี่ย 30,000 นะครับเช่ามาเนี่ย 30,000 นะ เช่ามาแต่เขาว่าเขาชอบนะคือเขาชอบเนี่ยแต่เขาไม่ได้ว่าขายขาดทุนหรืออะไรนะเขา มีความสุขนะเขาได้ครอบครองช่วงระยะเวลาหนึ่งเขาก็พอใจแล้วนะ อันนี้เขาปล่อยเนี่ย เอา 20,000 นะครับ ขาดทุน 10,000 แต่เขาได้ส่องได้ เป็นเจ้าของเขาก็คุ้มแล้วนะอย่าไปคิดว่าเขาขาดทุนนะ บางอย่างก็ต้องยอมเพราะราคามันลงนะครับแล้วชั่วโมงนี้ด้วยนะ ถ้าขาย 30,000 เนี่ยคงจะยาก เอา 20,000 นะฮะ 20,000 บาท นะ 20,000 บาท เขี้ยวเสือหลายล้านนะครับนี่เอาตะกรุดไปใช้แทนได้นะฮะ สแกน QR Code ขึ้นบัตรเว็บสมาคมนะครับ หลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะฮะ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ตัวจริงนะดูง่ายมากนะ ยิ่งส่องยิ่งมันนะใคร ได้ไปเนี่ยส่องดูลักดูเชือกนะ ธรรมชาติสุดๆ นะตะกรุดหลวงพ่อปาน เอา 20,000 นะครับ 20,000 กำไรแน่ๆแล้ว 10,000 นะเจ้าของซื้อมา25 ศตวรรษนะครับบล็อกนิยมมีเข็มนะมีเข็ม25 ศตวรรษนิยมมีเข็ม นะ900นะ900 บาท จมูกเลื่อมนิดนึงนะแต่พระสวยนะ900 บาท พระหลวงพ่อผาด มีทรงเสือนะขี่เสือหลวงพ่อปานฝากกุไว้นะครับ ผงเดิมๆ หลวงพ่อผาด หลวงพ่อ ปานฝากกุ หลวงพ่อผาดวัดดงตาล หลวงพ่อปานฝากกุ ทรงเสือนะเอา 2,500 นะครับ 2,500 อุดผงเดิมๆ เหรียญหลวงปู่ทวดอาจารย์นองปี 30 นะครับ หลวงปู่ทวดอาจารย์นองปี 30 700 บาทครับ700 บาท ใต้ร่มเย็นนะครับเนื้อทองแดง ลมดำนะครับ ใต้ร่มเย็นเนื้อทองแดงลมดำ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทสวยๆเลยผิวลุ้ง 1,500 บาท กรอบกระจกกรอบรูปนะครับกรอบรูปหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ กรอบรูปหลวงพ่อเกษมเขมโก ปี 36ก็มีประสบการณ์ยิงไม่ออกนะถึงแรงนะรุ่นนี้นะ เอา 1,100 นะครับสวยๆจมูกโด่งดำ 1,100 ดาวหลวงพ่อพินะนะครับเลี่ยมเดิม ดาวหลวงพ่อพินะวัดสนมลาว เลี่ยมเดิมจะเป็นแบบนี้นะจะเป็นหัวใจ ในกลุ่มขายกัน 3,500 อะไรเนี่ย เอา 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทเดิมๆพลอยอยู่ครบนะดาวหลวงพ่อพินะ 2,000 บาท หลวงปู่ทวดรุ่น 3รุ่น 3เสมารุ่น 3นะใช้ศึก เยอะนะครับเอาแค่ 1,300 นะครับ ซื้อมา 1,100 เอา 1,300 ปู่ทวดรุ่น 3 1,300 เหรียญหน้าแก่นะครับหลวงปู่ศรีวัดเขาทำบุญนาค หน้าแก่หลวงปู่ศรี ยันติดครบนะครับตัวหนังสือติดครบยันติดครบ เอา 1,800 นะครับเอา 1,800 บาท เจ้าแม่กวนอิมหลวงปู่โต๊ะปี 17นะครับเป็นรูปหล่อเจ้าแม่เนื้อนวะโลหะ เอา 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท เนื้อนวะโลหะรูปหล่อเจ้าแม่กวนอิม เอา1,500 บาท เหรียญหลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญนะครับหลวงพ่อหยอด จีวรทองสบายทองอะไรเขาเรียกกันเนี่ย หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญ ศิษย์สร้างถวาย หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญเอา600นะครับ600 บาทนะใครสนใจก็ ทักไลน์มา ID Line ACALVETE ครับ Facebook สวัสดิ์ซับพ่วงกับเบอร์โทร 0967276947 นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ